องอาจแบบอย่างให้ร่วมสู้สร้างสยาม
นักรบไทยเกรียงไกรประกาศเกล้า ฝากไว้ก่อนกรุงไทยจับกอบกู้นา คือปณิธานแห่งเจ้าตากผู้เอกนรินทร์
เรียนนายกเทศมนตรีท่านว่าที่ร้อยตรีจริวัฒน์ชินวัฒน์นะครับนายกเทศมนตรีตำบลบางละมุงคณะผู้บริหารสมาชิกสภานะครับและก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับวันนี้กับผมนะครับนายธำรงอภุทองนักวิชาการศึกษาชำนาญการครับ
ค่ะและดิฉันนะคะนางสาวลินยพัฒน์พงษ์ภัคพงศ์ค่ะมารักประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลบางละมุงค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การจัดงานตากสินมหาราชานุสรณ์และส่งเสริมการท่องเที่ยวตามรอยวิถีไทยตามโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวตามรอยวิถีไทยประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
และพี่น้องประชาชนทุกท่านที่เข้ามาร่วมในโครงการในวันนี้ ผมรู้สึก ยินดีและเป็นเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธานในการเปิดโครงการ ส่งเสริมการท่องเที่ยวตามรอยวิถีไทยประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ ตามที่เทศบาลตำบลบางละมุงโดยคณะผู้บริหารได้มีแนวทางเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ของคนในชุมชนให้ดียิ่งขึ้น ด้วยการส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนในชุมชน ได้มีอาชีพเสริมได้จัดงาน ตากสินมหาราชานุสรณ์และการส่งเสริมการท่องเที่ยวตามรอยวิถีไทยภายใต้สโลแกนตามรอย มหาราชสร้างชาติ เสริมเศรษฐกิจชุมชนเพื่อเทิดพระเกียรติน้อมระลึกถึง พระมหากรุณาธิคุณของ องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมการท่องเที่ยวที่มีความสัมพันธ์กับประวัติศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น ให้มีความต่อเนื่องเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย ให้ชุมชนสามารถนำสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของดีในชุมชนมาจำหน่ายซึ่งจะเป็นการกระตุ้นระบบเศรษฐกิจในชุมชน ให้สามารถขับเคลื่อนไปได้อันจะนำนะครับขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะครับ จงบันดาลประทานพรนะครับให้ทุกท่าน ครับมีความสุขนะครับแล้วก็ขอให้โครงการนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีในโอกาสนี้
เดี๋ยวเองค่อยค่อยถ่ายตอนเขา เออตลาดก็ได้เออแล้วเองก็ส่งเข้า เข้า ไลน์ ไลน์กลุ่มอ่ะ ไม่ใช่ไลน์กลุ่มว่าพีอาร์แหละ
พระเจ้าตาก กรุงอยุธยา วันธนาจะมาทวง
การเก่าชาติเราเขาเรียก ประท้วงไม่ได้ และเลือดพลี บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้มั่นคงเธอธงไตรรงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งการใบทานแรงลมผลิดอกสีแดงน่าชวนชมลมแมลงมาดมทั่วทั้งป่า วนใจ แต่กิ่งการใบทานแรงลมผลิดอกสีแดงน่าชวนชมลมแมลงมาดมทั่วทั้งป่า สบาตาคมไม้ผมยาวเริ่มโตเต็มสาวเบ้าไม้ปองใครใครก็อยากจะลิ้มลองบุษบาสวดทรงสวยเกินใคร ให้เขาเด็ดให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส้มหรือไทยเขาได้ฟักเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินได้เขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหมเขาเขาชื่นเขาเขาชมเธออย่าไปลงงมงายที่เขาว่ารักแค่คารมคมคายเขานั้นว่างอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม ดังดอก ชวนใคร ที่แดงน่าชวนชมลมแมลงมาดมทั่วทาง เป็นชุมนุมเจ้าตากปีชุมนุมตากตั้งปีเจ้าฟ้าให้แก่งบประมาณให้แพ้แก้ไขยุทธวิธีรวมชุมนุมที่นี่ก่อนโจมตีเจ้าตาก ให้เขาเด็ดให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส้มหรือไทยเขาได้ฟักเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินได้เขาไม่รักเธอแล้วรอตัวบ้างไหมถ้าเขาชื่น
ครับและสำหรับการแสดงชุดแรกของค่ำคืนนี้นะครับ เป็น
นะครับ สู่บริเวณหน้า บริเวณพิธีนะครับเพื่อกล่าว ท่านว่าที่ร้อยตรีเจริญวัฒน์ชินวัฒน์ท่านนายกเทศมนตรีตำบลบางละมุง